พี่ศักดาครับมีอาชีพทุบตึกมากี่ปีแล้ว
ถึงทุบผนังตบๆเข้ามาหากันเพื่อให้มันลงไปข้างล่างคราวนี้เราจะใช้แมคโครเนี่ยคอยบีบ
ครับ ตึกถ้ามันลงมาเนี่ยมันจะลงทิศทางไหน ตลอด30ปีทุบมาแล้วกี่ตึกจำได้ไหม
เล็กๆน้อยๆรวมไปก็เป็นหมื่น ข้างหลังก็มีกองเหล็กกองปูน
ไม่ใช่เนี่ยลูกใคร
อ๋อลูกสาว
ครับสวัสดีครับพ่อ สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาแถวย่านอุดมสุขครับจะพาท่านผู้ชมรู้จักอาชีพอาชีพหนึ่งครับซึ่งอาชีพนี้สร้างรายได้จากการทำลายล้างครับ นั่นก็คือศักดาทุบตึกนี่ครับและตอนนี้ผมอยู่กับพี่ศักดาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่ศักดาครับขออนุญาตเนี่ยพี่อยู่คนที่ไหน
คนจังหวัดอุบลครับ
ถึงว่าแล้วพูดออกทองแดงทองแดงคือข่อยเลย คนอุบลป่ะ
<laughs> ครับผม
พี่ศักดาครับมีอาชีพทุบตึกมากี่ปีแล้ว
จดเป็นบริษัทปี 38 จนมาถึงทุกวันนี้
ครับ 50ถึงยังตอนนี้อายุ
ไม่น่าถามเลยตอนนี้
<laughs> ไม่แต่พี่50กับพี่ผมปีเดียวผม49
เลข 6ขึ้นแล้ว
6ขึ้นแล้ววะ
ครับ
โอ้ยังดูฟิตนะฮะ
ครับ
อ่ะวิธีการทุบตึกขั้นตอนแรกต้องทำไงพี่
ขั้นตอนแรกก็ต้องไปดูตึกก่อนว่าตึกข้างเคียงเขามีบ้านใครอยู่ติดกันไหมผนังข้างบ้านที่ก่อนจะทุบเนี่ยไปดูข้างบ้านข้างเคียงด้วยว่าเขามีร้าวเก่าไหมแล้วก็ติดถนนเราจะป้องกันยังไงทำกันชรยังไง
อ๋อแสดงว่า ก่อนจะทุบต้องดูก่อนเลยว่าไอ้ที่จะทุบเนี่ยติดบ้านใครไหม
ครับ
ถ้าติดบ้านเขาทุบบ้านเขาก่อนเลย
ไปบอกเขาก่อน <laughs> ไปบอกว่าผมจะมาทุบแล้วนะ
<laughs> ออกไปบอกเขา จะมาทุบบ้านแล้วนะ
ผมขอถ่ายรูปหน่อยว่าร้าวเนี่ยร้าวเก่าเป็นยังไงร้าวใหม่เป็นยังไงถ้าเกิดเราไม่ไปบอกเขาบอกว่าเขาร้าวนะเราซ่อมในบานเลย
วันนี้ที่จะทุบให้เบิ่งเนี่ยมันมีตึกกี่ชั้นอาณาบริเวณสักเท่าไหร่
ครับ ตึกทั้งหมดมีประมาณ80ห้อง
อือหือ
ตอนนี้เราทุบไปเหลืออยู่ประมาณ20กว่าห้อง
โอ้
ตึกทั้งหมดมันตึก4ชั้นก็มี5ชั้นก็มี
ครับ
แล้วก็มีส่วนตัวเติมที่สูงสุดก็มีเป็น6ชั้น
อ่ะไปดูกัน
ครับ
ไปถ้าไปเบิ้งแน่ ตอนนี้ครับเราขึ้นมาอยู่ชั้น3นะฮะพี่ศักดาครับ
ครับ ครับ
การที่ทุบตึกนี่มันต้องเริ่มต้นจากจังไหนก่อน
ปกติเนี่ยมันการทุบชั้น2มันต้องทุบ2ไปหา1ทุบ3ไปหา1 4ไปหา1ถึงทุบผนังตบๆเข้ามาหากันเพื่อให้มันลงไปข้างล่างบางห้องที่เราทุบเป็นตะแกรงเหล็กทุบตั้งแต่ชั้น
ครับ ครับ
2มาชั้น3 นะฮะที่ตึกที่มันทุบแล้วแต่ผมไม่กล้าพาไปอันตรายแต่ว่าตอนนี้เรามายืนอยู่ชั้น3ตอนนี้ก็คือขั้นทุบผนังให้ดูว่าทุบแบบไหน
ครับ อ่ะเชิญครับศักดาทุบตึก
โอเค
ไหวไหมเนี่ย
เนี่ยการแกว่งค้อนต้องแกว่งตรงนี้นะเนี่ยเอาสะโพกไปนะไม่ใช่เราจะไปยืนทุบนะ
เฮ้ยทะลุแล้วนะ โหแต่ว่าตอนนี้นะ มันมีแรงสั่นสะเทือนด้วยนะพี่
ครับเราจะเตือน
อย่างเงี้ยก็ทุบไปเรื่อยๆทุบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
นะ ทุบไปเรื่อยๆครับ
ไอ้โครงสร้างเนี่ยไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีครับเพราะว่าเราคานมันจะทำอีกทีหนึ่งสุดท้ายเพื่อน
อ๋อ
พวกคานพวกอะไรพวกนี้สุดท้ายเพื่อนพวกเสาเราจะไม่ยุ่งทุบพวกนี้อันตราย
ส่วนใหญ่ผนังก็จะเป็นอิฐมวลเบาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อิฐมวลเบาครับอิฐแดงอิฐมวลเบาแล้วแต่ครับ ไม้เขานี่ไม่ใช่ไม้ธรรมดานะเนี่ย
เป็นยังไง
ไม้ตะโกมันเด้งได้
จริงดิ
ครับ
อ๋อมันมีความยืดหยุ่นเหรอ
ได้ยืดหยุ่นไม้เนี่ย
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยมันจะยากเย็นยังไง
อ้าว
ไม้ตะโกนี่คือมัน
มันยืดหยุ่น
ไอ้ต้นตะโกเหรอ
ต้นตะกัวมาจากเมืองกาญ
อย่างนี้ใช่ไหม เอลแคทละ เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
หลุยปุ๊ดป่ะ เฮ้ยได้อยู่นะ
นี่นะ
อ๋อมันใช้แรงไม่เยอะเนาะ
ครับใช้เอวช่วยครับ
อ๋อ พี่ศักดา
ครับ
คนเนี้ยทุบเปลี่ยนคนนู้นทุบวันๆน่ะคนงานมันแบ่งกันกี่แผนกพี่
มันมีตั้งแต่แผนกเก็บเหล็ก ทุบพื้นแล้วคนที่ว่าใจถึงยืนบนคาน
ใจถึงทุบได้
ใช่ยืนบนคานแล้วก็ตีคาน
ฮะ
โดยที่ไม่ต้องเอาอะไรมาห้อย
เหรอ
ต้องเก่งจริงๆแล้วค่าตัวแพง
ต้องมีฝีมือ
ต้องมีฝีมือครับ
ยืนบนคานเล็กๆกันนะ
ไม่กลัวความสูง
อ๋อแบ่งแผนกไป
ครับ ครับ
แล้วพวกเก็บอ่ะพวกเก็บ
พวกเก็บเป็นพวกผู้หญิงเป็นพวกเด็กๆไปอีกแผนกหนึ่ง
หลังจากทุบเหล่านี้เสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปใช้อะไรทุบต่อ
ต่อไปก็ต้องไปดูแมคโครที่มันสูงมากก็ต้องใช้แมคโครบูมยาวที่บีบครับ
เหรอ แล้วทำไมไม่ใช้แมคโครมาทำลายล้างมันเลยล่ะ
ไม่ได้เพราะว่ามันมีข้างเคียงข้างบ้านเขามันต้องให้ความอันตรายต้องใช้แรงงานคนที่เอาให้หมดก่อน
หลังจากที่เราทุบกำแพงด้านบนทุบไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้พอเจอแมคโครทำมาที่อะไรบ้าง
เราจะใช้ตัวนี้ตัวคีบคานเนี่ยที่ว่าคานใหญ่ๆที่คนทุบลำบากหรือไปยืนลำบาก
ครับ อ่าฮะ
คราวนี้เราจะใช้แมคโครเนี่ยคอยบีบคานอย่างนั้นใช่ไหมตัดคานข้างหลังเนี่ยเรายังทำไม่ได้เพราะว่ามันติดข้างบ้าน
ครับ อ๋อ
ข้างหลังก็ใช้แรงงานคนก่อนรถคันนี้จะตัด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 ข้างหน้าไปเรื่อยๆก็ฉีดไล่มันฝุ่น
แล้วคุณฉีดน้ำฉีดทำไมมันร้อนเหรอ
แล้วฝุ่นจะกระจายไปทั่วแล้วก็โดนนักร้อง
อ๋อ คีบตรงคานก่อน
ใช่ใช่บีบคานตัดคานก่อน
บีบคานเพื่อให้คานมันยังไงมันจะง่ายใช่ไหม
ง่ายขึ้นให้งานมันขาดไงใช่ไหมบีบให้ช้ำก่อนเดี๋ยวสักพักหนึ่งได้ไล่ไปเรื่อยเราค่อยๆตัดบีบตัดไป
ให้จะ ชอบต้องบีบให้ช้ำนี่แหละ
ช้ำก่อน
เหล็กนี่ไม่ใช่กระท้อน
ให้มันเห็นเหล็กก่อน
ให้เห็นเหล็ก
ครับ
แล้วไงต่อ
ต่อไปก็ค่อยตัดออกมาเรื่อยๆค่อยไล่ตัดเรื่อย
มันจะไม่ถล่มบึ้มไหม
ไม่ครับ
อ๋อไม่เลย
ได้ไม่
เขาก็ค่อยเล็ม
เล็ม
ค่อยๆแซะ
ใช่ใช่ใช่
ให้มันล่วงมาเรื่อยๆล่วงมาเรื่อยๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมวันนี้จะได้สักกี่คูหา
ใช่ใช่ วันนี้ไม่ต่ำกว่า3 หรือ 4 คูหาเต็มที่เลยถ้า4 โมงไปแล้ว คนกลับบ้านมา
อ๋อไม่ได้แล้ว
ครับ ไม่ได้ละเสียงดังไม่ได้แล้ว
แสดงว่าการทำงานเรามีข้อจำกัด
มีข้อจำกัด
ทำแต่เช้ากี่โมง
8 โมงเริ่มละ
8 โมงเริ่มบีบแล้ว
ครับ
4 โมงเย็นเริ่มและเลิกบีบ
4 โมงเย็นเริ่มซาละไม่ทำละเบาไม่เอาละเสียงดังละ
บีบไม่ได้แล้ว เสียงดังแล้ว
ครับ
ทีนี้เรากำหนดได้ไหมว่าตึกถ้ามันลงมาเนี่ยมันจะลงทิศทางไหน
มันจะย่อยมาอย่างนี้เรื่อยๆครับลงมาตามตัวตึกเลย
ตามตัวตึกไม่ออกข้าง
ไม่ออกข้างไม่มี
ไม่มีล้ม แล้วอุปสรรคและความยากมีไหมพี่
อุปสรรคไม่ค่อยมีถ้าเราทำงานได้เต็มที่ไฟเขียวเต็มที่จะไม่มีปัญหา มีปัญหาคือว่าข้างเคียง
อ๋อ
เกรงใจเขาเสียงดังหรือให้ปลอดภัยที่สุดพอเขามีอะไรเกิดขึ้นร้องเรียนชาวบ้านคนเจ็บคนป่วยข้างบ้านเขาว่าเบรกเราก็เบรกให้เขา
มาพูดถึงกระบวนการทุบตึกทั้งหมดทั้งมวลถ้าเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ขั้นตอนต่อไปทำอะไร
ถ้ามันลงมาหมดแล้วผลเสียปูนออกเขาเนี่ยก็เหลือขุดฐานราก
พูดจริงเหรอ
ครับขุดฐานรากตอหม้อที่เป็นฝังอยู่ใต้ดินออกเพราะว่าเขาจะสร้างบ้านใหม่กลัวโดน footing กลัวว่ามันจะเดินตอหม้อเดิม
อ๋อ
เราต้องขุดออกก่อนแล้วก็ปรับพื้นที่ส่งงาน
โอ้โหไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย
ครับ ครับ
หลังจากที่ เศษเหล็กเศษปูนเศษหินเศษอิฐต่างๆลงมาอยู่กองนี้
ครับ ครับ
ตอนนี้กำลังเฮ็ดอีหยังครับเนี่ย
ให้รถคันนี้บีบ แทนคนทุบขั้นตอนต่อไปคือนวดเอาเหล็กตัวนี้ให้ได้ก่อน
อ๋อ นวดเอาปูนออก
ใช่
เหลือแต่เหล็กปูนมันหุ้มเหล็กไว้
ใช่
ก็เลยต้องมานวด บีบด้วยบีบกระแทก
จ้ากระแทก
เพื่อจะเอาเหล็ก
เพื่อจะเอาเศษเหล็ก
ไปไหนอะ
เศษเหล็กตัวนี้เราก็จะเอาไปถ้าเป็นเส้นใหญ่เราก็จะไปดัดถ้ามันตรงเราก็เอาไปขายทำงานได้
โอ้มันใช้ได้อยู่
จ้าถ้าเศษเหล็กเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็ม้วนเข้าลงเข้าลงเหล็กเลยลงหล่อลงเหล็กเลยเอาเศษเหล็กไปขายพูดง่ายๆ
ลุงหลอก ขายได้อีก
ขายได้อีก
โอ้โห
หลังจากนั้นมาก็จะมาเป็นเศษปูน
ดู ปูนเอาไปไหน
ปูนก็ไปกอง
ไป
ไว้ก่อน
กองไว้ก่อน
ใครซื้อมาเราก็ขาย
โอ้โหนี่แสดงว่าตึกเก่าๆที่เราทุบเนี่ยทุกอย่างขายได้หมดเลย
ได้หมดเลยเข้าไปข้างในตึกปุ๊บมองปุ๊บขายได้สายไฟ
สายไฟ
ท่อ PVC กันตก
ราวบันไดเงี้ยเหรอ
ราวบันไดหนังสือเรียนเก่ากระดาษเก่าพวกนี้คือชั่งกิโลขายได้
เศษซากจากตึกที่โดนทุบไม่ว่าจะเป็นเหล็ก อิฐ หิน ปูนทราย บางส่วนจะมีคนมารับซื้อของเหล่านี้ถึงที่หน้างาน และบางส่วนจะถูกขนกลับโรงงานของศักดาทุบตึก ซึ่งนอกจากซากตึกก็ยังมีข้าวของอื่นๆอีกมากมาย ที่พี่ศักดาขนกลับไปยังอาณาจักรของเขาอีกด้วยแหละครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่อาณาจักรของศักดาทุบตึกนะครับพี่ศักดาครับ
ครับ ครับ
หินเหล็กปูนทรายหรือว่าหินเหล็กไฟเนี่ยทั้งหมดที่เราได้มาจากการทุบตึก
ครับครับ
อันนี้มาจากไหนบ้าง
อันนี้มาใกล้ที่สุดที่ อยู่ในเขตประมาณลาดพร้าวรามอินทราแถวพหลโยธิน
อ๋อ
จะเอามาสต็อกไว้ที่บ้านก่อน
ถ้าอยู่ไกลๆล่ะทำไง
ถ้าไกลก็เอาหาพรรคพวกอยู่แถวนั้น
ก็สามารถขายได้หน้างานเลย
ก็ขายหน้างานไป
อ๋อ
ครับ
อันนี้มีสต็อกอะไรบ้าง
ไอ้ที่มาเนี่ยคือเรามาคัดต้นไม้ออกคัดต้นไม้คัดเหล็กมาเจาะเหล็กที่คานใหญ่ๆที่มันเสียงดังข้างบ้านเขาเกรงใจเขาเราก็มาเจาะที่นี่
ครับ ตรงนี้ก็มีคนมารับซื้อด้วยไหม
มีครับมีทุกวันก็รถมาใส่ก็ขายเที่ยวละ1,000 2,000
10 ล้อมาใส่
เที่ยวรถมาใส่
กองนี้คิดว่าสักเท่าไหร่
โอ้วันนี้เป็นร้อยเที่ยว
โอ้โห
ไม่ต่ำกว่า200เที่ยว
โอ้โห
ครับ
2-3 แสนเลยนะ
<laughs>
โอ้ดูดิดูดิกองแค่นี้เขาเอาไปไหนบ้างส่วนใหญ่
ปูนเนี่ยเขาจะไปถมที่
ครับ
ไปถมทางที่ตาบอดที่มันเป็นน้ำเป็นอะไรอ่ะ
เข้าไปถม
เอาไปถมไม่ให้เพื่อไม่ให้รถจมรถหนักจม ส่วนมากก็ทำกันอย่างนั้น
อ๋อ แล้วไม้ล่ะ
ไม้ผมก็คัดแยกลงไก่มาขอซื้อบ้างลงไก่ลงเป็ดก็ไปเป็นเชื้อเพลิง
อ๋อ
ส่วนเศษไม้ก็ไปเผาถ่านผมมีเตาถ่านด้วยที่อำเภอบางปะอินเอาเศษไม้ไปเผาดีกว่าทิ้ง
บางบินที่อยุธยา
อยุธยา
แล้วก็เอาถ่านมาขายได้ด้วย
เอามาหามาขายอยู่หน้าบ้าน
มาอยู่อีกจุดหนึ่งครับเป็นโรงไม้เยอะแยะมากมายเลย
ครับ ครับ
ไอ้ไม้เหล่านี้หรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอย่างซิงค์ล้างอยู่ในตึกหมดเลยใช่ไหม
อยู่ในตึกอยู่ในบ้าน
นั่นแสดงว่าเวลาที่พี่จะไปทุบเนี่ยเขาเอาทรัพย์สินอย่างอื่นออกแต่ที่โครงสร้างยังอยู่ครบทุกอย่างประตูหน้าต่าง
ครบหมด
ซิงค์ล้างจานไอ้โถเข้าห้องน้ำ
ครับ มี
พี่รับผิดชอบทั้งหมดเลย
ใช่
แล้วก็มาคัดแยก
เราก็รื้อมาสกัดมาอย่างกระเบื้องหินอ่อนเนี่ยเราก็สกัดลูกน้องสกัดมาโถส้วมซิงเซิงแล้วก็เก็บสกัดมาประตูหน้าต่างทุบมา
แยกมา ขายยังไง
ก็ขายเป็นชุดชุดละ 2,000 วงกบอย่างนี้ก็ 2,500 1,000แล้วแต่
รู้ราคาเลย
ครับรู้ราคา
วงกบสวยงามแค่ไหน
ครับ ไม้ก็ขายเป็นเมตรไป
มีใครมาตามไหมมีไหม
ตามว่า
ไม้
<laughs> ความหมาย
ความหมายคือตามว่ามีใครมาล้ำให้ดูไหมอะไรเงี้ย
ไม่
ไม่มี
มีแต่ลูกน้องไปนอนอยู่หน้างาน
แล้ว
ไปรื้อคุกแถวแดนนิมิตน่ะ
โอ้
ลูกน้องไปนอนที่นั่นเขาบอกว่ามีเสียงมันรถมันวิ่งรถมันเข็นไปเอง
ไม่ธรรมดาเนี่ยหรือยันกองปราบนะพวกนี้ไม่ธรรมดาเนี่ยท่านผู้ชมเยอะมากมายมีเสาด้วยนะ
ครับเสา
มานี่ฝาบ้าน เต็มไปหมดเลยไม้เนี่ยเป็นไม้เก่ามากเลยนะ
ไม้เก่าครับ
ไม้อะไรบ้างพี่
พวกไม้แดงพวกไม้เนื้อแข็งพวกต่างๆรวมกันอยู่นี่หมด
ไม้สักก็มี
ไม้สักก็มีแต่ไม้สักปุ๊บเราจะเข้าที่โรงงานที่อำเภอบางบานเราจะไปทำเป็นประตูหน้าต่าง
โอ้ อ๋อแล้วมีโรงงานอยู่นั่นด้วย
มีโรงงานที่อำเภอบางบานผลิตประตูหน้าต่างอย่างเดียว
อ๋อ
อย่างคุณสมจิตมีบ้านเนี่ยอยากไซส์นี้ไซส์นี้ก็บอกผม
ครับ ครับ
จะเอาไม้แบบไหนก็ผลิตออกมาให้
หน้าต่างให้เลย
ครับ
นี่นอกจากจะทุบแล้วมีการสร้างด้วยนะเนี่ย
ระวังหัวนะครับ
นะฮะ
เดี๋ยวจะว่าของเก่าไปโขกหัวไปนะ
เมื่อ
ครับ
มีพลังงานบางอย่างแล้วฝั่งนี้อะไรอ่ะ
ครับ ถ่านที่เราไปเผาเศษไม้กองอยู่
อ๋อ
ถุงละ 10 บาท15 บาท
มี คือท่านผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะ ของของแกเนี่ยใช้ได้ประโยชน์ทุกอย่างศักดาทุบตึก
ตะปู 2ตะปู3เก่าก็มีขายถอนออกเนี่ย
เหรอเอามันงอหรือตรง
อ้าวลงความก็ดัดไม่ซื้อก็ขายกิโล
แล้วไม้เนี่ยแบ่งไหมแบ่งเกรดไหมสมมติไม้สักขายยังไง
เกต ก็เม็ดนึงก็200
เม็ดเดียวแค่นี้นะ200
ครับไม้แดงก็อยู่ประมาณ80
ไม้เต็ง
ก็ประมาณ 120ไม้ลังต้องซื้อคลองเตยครับไม้ลัง
ไม้ลัง เฮ้ยเฉียบ
เศษซากทุกอย่างที่ถูกรื้อถอน กลับกลายมาเป็นของที่มีมูลค่าได้ทุกอย่าง ไอเดียบรรเจิดจริงๆ และอีกสิ่งที่ถือว่าเป็นจุดขายของพี่ศักดา คือป้ายโฆษณา ซึ่งมาพร้อมข้อความสุดแนว ใครเห็นก็ต้องสะดุดตา เพราะว่ามันมีอยู่แทบทุกหนแห่ง ที่มาของป้ายพร้อมข้อความแปลกๆแบบนั้นเกิดขึ้นได้ยังไง ไปฟังจากพี่ศักดากันเลยครับ
ก็นั่งคุยกับเพื่อน
ครับ
กินน้ำกันนั่งคุยกันไปคุยมาก็คุย
จริงหรือเปล่ากินน้ำจริงหรือเปล่า
<laughs> คุยไปคุยมาเขาเห็นเขากำลังเลือกตั้งสสอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเราก็คิดว่าทำยังไงจะให้คนจำเราได้ ติดตาติดอะไรเราก็พูดได้เลยกับพรรคพวกหัวเราะกันไป
อ่า
ก็เลยก็จำว่าเอาอย่างนั้นเอาเป็นเลือกสสเข้าสภา
อ่าฮะ
แล้วอย่าลืมเลือกศักดาไปทุบตึกเอาคำนี้เลยก็
โอ้โห
ติดป้ายเลย
ไอเดียจากการนั่งกินน้ำเย็นๆกัน
การกินน้ำเย็นๆคุยกัน
วันนี้มีน้ำเย็นให้กินไหมวันนี้
วันนี้ยังร้อนอยู่แดดยังร้อนอยู่กินไม่ได้
โปรดิวเซอร์หิวแล้วโปรดิวเซอร์เปรี้ยวปากแล้วนึกถึง CJ ม
ครับ
<laughs> นี่ tie-in เอาไปติดที่ไหนบ้างเนี่ย
อย่างผมขับรถไปดูงานที่ไหนที่ไหนผู้จะดูทำเลเองมุมนี้เขียนไว้เสียบไว้หน้ารถมุมนี้เขียน
อ่า ฮะ mark เอาไว้
ไว้
mark เอาไว้
มาก็ไว้
ไปติดกี่วัน
ก็ติดพวกวันอาทิตย์ติดกลางคืนรถไม่ติด
อ๋อมันเย็น
มันเย็น
ไม่ร้อน
รถไม่ติด
แล้วไปติดไว้นานแค่ไหน
ติดไว้จนกว่าบางครั้งเขาก็ด่าเอาออกเอาออกเอาออก <laughs> ที่ไม่ได้ขออนุญาตเขา
ถึงว่ามันติดแล้วทุกคนเห็นบ่อยๆเห็นซ้ำๆเห็นซ้ำๆบางทีเห็นแบบป้ายเล็กๆอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
ไอ้เหมือนแผ่นโพยอ่ะ
ติดตามเสาไฟฟ้า
แล้วเอาเก็บไหม
ไม่ติดหายเลย
ทีนี้จุดเริ่มต้นเลยกว่าจะมาประสบความสำเร็จได้เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
มันเริ่มต้นมายังไง
ผมเรียนจบเทคนิค
อ่าฮะ
พ่อเป็นข้าราชการครู
ครับ
แม่ก็ขายของหน้าโรงหนัง
มันไม่เป็นครูไปเลยเรียนตามพ่อมา
สอบไม่ติด <laughs> เกเรที่บ้านกับตามพรรคพวกมา
กรุงเทพ
นั่งรถ10 ล้อมากับเพื่อนเอากีตาร์เล่นมาก็มันลงที่หัวลำโพง
โอ้โห มาจากอุบล
มาจากอุบลหางานทำแต่งตัวสมัยก่อนใส่กางเกงขาม้าแจ็คสันใส่อะไรเหมือนพวกเด็กเทคนิคเดินไปเดินมาในหัวลำโพงสมัครงานเขาก็ไม่รับทุกทีเขาเหมือนกิ๊โก
เพราะ ดูจากการแต่งกาย
เหมือนกิ๊โกเป็นพวกไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยกลางวันก็ อยู่ในหัวลำโพงตอนเย็นก็เขาไล่ออกมาจากหัวลำโพงก็มานอนสนามหญ้าคราวนี้ก็มาเป็นเซลล์ขายถ่านไฟฉายโตชิบ้า
นั่นนะ โอ้โห
สมัยก่อน
ยุคก่อนนะผู้ชม เซลล์ขายถ่านไฟฉายใครนึกไม่ออกนะ
โตชิบ้ามันมีตาแพะตาอะไรแต่
ตากบ
ตากบแต่ผมเป็นโตชิบ้า
ก็ขายไป
ขายไปมาคราวนี้มาเขาดูหน่วยก้านมาก็มาขายทัวร์อยู่ซอยอารี
เดี๋ยวไอ้ขายถั่วต้องดูหน่วยก้านด้วยเหรอ
ขายทัวร์พอขายทัวร์ปุ๊บเสร็จปุ๊บคราวนี้ทางพี่สาวทำงานอยู่สามคนพัน
ครับ
กรุงเทพเขาอยู่ก่อนละไปอยู่บ้านพี่สาวที่กิโล5รามอินทรา
ครับ
แล้วพี่สาวก็ไปฝากที่หมู่บ้านจัดสรรไปหมู่บ้านจัดสรรผมก็นึกว่าผมจะได้ขายบ้านเอาไปขับรถรับลูกค้าแล้วก็ขับรถพามาตรงวัดเกาะสะพานใหม่ไปดู
ครับ ดูบ้าน
แล้วก็ฟังเขาจับถูจับไถเขาคุยเรื่องแถมนู่นแถมนี่หมู่บ้านกีตะลุงตะลังก็จำรักจำไว้
เริ่มรู้แล้ว
เริ่มรู้
แล้วต่อจากนั้นอ่ะ
หัวหน้าเขาก็ดูหน่วยก้านเอ๊ะท่าทางเลิกขับรถ มาผูกไทยขายบ้านจัดสรรดีกว่าพอผูกไทยเสร็จนึกว่าจะได้รับขายเลยเซ็นทรัลเปิดใหม่ไปยืนแจกใบปลิวอยู่หน้าเซ็นทรัล
โอ้โหนึกว่าเป็นผู้จัดการนะ
ยัง
ไม่ใช่
คราวนี้ก็ พักพวกมาจากบ้านนอกมาจากอุบล
เอาแล้วเอาแล้ว
พามาจากบ้านนอกคราวนี้เขามาเขายังไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนเขาก็ยังไม่มีงานทำก็ให้เขาขายลาบขายต้มไปก่อนที่
อ้าว
สุขาภิบาลหนึ่งสมัยก่อนก็เรียกสุขาภิบาลหนึ่งนะเสาร์อาทิตย์ผมกลัวเขาเหงาผมก็เลยพาไปซอยบุพาสวรรค์เพื่อจะไปหาเพื่อนเขาเพื่อนเขาเขียนป้าย
ครับ บอก
ดนตรีวงดนตรีต่างๆอยู่
เฮ้ยซอยนี้มันเป็นซอยอมตะมากนะ
ซอย
ใครจะเด่นจะดังต้องไปซอยนั้นตลอดเลยนะ
ใช่พอดีคนทุบตึกเพื่อนเขาก็นอนเล่นอยู่นั้นพอดีเอ้ยมึงจะมาขายลาบทำไมเขาบอกเพื่อนเขานะ
ครับ ครับ
มึงน่าจะมาทุบตึกมึงอย่างนี้ผมก็เลยเอาคำว่าทุบตึกมาลงในหมู่บ้านจัดสรร
โฆษณาได้ไงบ้านจัดสรรเขาสร้างตึกนี่คุณจะไปทุบตึกแล้ว
สมัยก่อน คอลัมน์เล็กๆให้เขาลงฟรีหนังสือพิมพ์วัฏจักรเดนิวลงฟรีสมัยก่อน
เอาเหรอ
เดมิเลอร์ลงฟรีนิ้วคุณนิ้วให้ลงฟรีก็ลงว่า
ลงว่า
ขายบ้านแล้วก็รับทุบตึก
แค่นี้เลย
แค่นี้เลย
เล็กๆ
เล็กๆโทรมาเยอะแยะไปหมดเลยจุดโอ้โทรมาไปทุบครั้งแรกก็ปุ๊บเลย
โอ้โห ที่ไหน
บ้านพ่อคุณใหม่เจริญปุระนักร้องดัง
โอ้โห
ตอนนั้นแหละก็เกิดเป็นศักดาทุบตึกมาจนทุกวันนี้
เคยทุบ ตึกผิดตึกไหมเคยไหม
ก็
ใช่ทุบตึกเนี้ยแต่ไปผิดตึกเนี้ยมีไหม
มีเกือบที่ตรงรสพเกือบตรงหน้าเซ็นทรัลเกือบเลย
เอาแล้วไงเราเป็นไงเป็นไง
ปล่อยลูกน้องไปลูกน้องก็เข้าใจไปตรงนั้นไงเกือบซวยแล้วครับ
ตลอด30 ปีทุบมาแล้วกี่ตึกจำได้ไหม
เอาแต่พอตลาดพญาไทตลาดลาดพร้าวเนี่ยก็เป็นรอยๆละที่เป็นห้างใหญ่ๆทุบ
ไอ้ยูเนียนมอลล์พี่ทุบเหรอ
ไม่ได้เรียนมอเราไม่ได้ทุบแต่เรียนมอเขาแต่ก่อนเป็นตลาดลาดพร้าว
ก่อนหน้านั้น
วันหน้านั้น
ทุบจนเป็นยูเนียนมอลล์
เขาก็เลยมาสร้างเป็นมอหลายๆที่จำไม่ได้ครับต่างจังหวัดก็มีเล็กๆน้อยๆรวมไปก็เป็นหมื่น
ตึกที่สูงที่สุดเคยทุบไหม
เคยทุบที่อุบลหนึ่งตึกโรงแรมตึกสุนี
ฮะ ตัวนี้นี่เป็นโรงแรมนะ
ใช่ใช่ใช่ผมมีรูปภาพถ่ายเอารถเครนยกขึ้นไปสูง
ใหญ่โตเลย ทำไมอ่ะ
ไปเจาะคนทุบไม่ราคามันใหญ่แล้วก็หน้าสวนลุมพินีเคยเป็นนักมวยก็คงจะเห็นตึกที่สูงที่ตรงข้ามเลย
เวทีมวยลุมพินีพระราม 4 ทุกวันนี้เป็นอะไรไม่รู้
แล้วรู้สึกเป็นจะเป็นห้างอะไรก็ไม่รู้ครับครับครับ
เป็นห้างเจริญเลยนะทีนี้ผมอยากรู้ว่าถ้าหากจบจากรุ่นเราไปแล้วศักดาทุบตึก วันนี้ ใครจะเป็นคนต่อยอดให้กับศักดาอนาคตข้างหน้า
กำลังมองหาลูกเขยอยู่ถามคนไหนคนไหนก็มีเมียหมดแล้วก็มันก็ต้องไปเรื่อยๆก่อนครับตอนเนี้ย
ครับ
<laughs> ในวงการทุบตึกใครไม่รู้ว่าศักดามีลูกสาว
ครับสวัสดีครับพ่อ <laughs> หยอกเล่นลูกสาวจบธรรมศาสตร์เลยนะ
ใช่ครับอันนี้จบลาดกระบัง
มี2 คน
สองคน
ยังโสดแน่นอนเลยโอ้
ครับ <laughs> ส่วน
นี่ราคาล่ะราคาทุบตึก
ราคา สมัยก่อนใช้ตลับเมตรดึง
อ่ะ
กว้างยาวเท่าไหร่ตารางเมตรคิดเป็นตารางเมตร
อ๋อยังไง
แต่อย่างนี้มันลื้อมาเยอะเดินผ่านไปลอดตึกไปรู้แล้วว่าราคาเท่าไหร่
อ๋อแน่ประสบการณ์เหรอเคยรับงานที่ถูกสุดเท่าไหร่
เดินผ่านไปเลย ถามว่าถูกสุดเลยไม่ใช่สุดในยุคนี้นะทุกยุคนี้คือฟรีเลยยุคนี้ฟรีเพราะว่ามันเยอะ ลูกศิษย์ก็มาแข่งเพื่อนก็จำไร่จำนามาทำมันเลย
มันหมายความว่าเราไปทุบตึกให้ฟรีเลย
มันเยอะมาก ครับ
แต่อุปกรณ์ทุกอย่างเราเอา
เอาเราแต่ว่าต้องอ่านให้ขาดใช่ใช่
เราก็ต้องบริหารจัดการอีก อ่านให้ขาดว่าขาดอะไรได้บ้างค่ารถค่าน้ำมันลูกน้องอีก
ใช่รุ่นแรกๆพวกผมเนี่ยคือ มันมีค่าจ้างทั้งหมดเลย ยุคนี้มันแข่งขันเยอะ
ทีนี้ใครจะติดต่อนะครับให้ศักดาทุบตึกบอกหน่อยครับช่องทางการติดต่อยังไงบ้าง
081
ครับ
917 5124
917 5124
หรือขับไปมองบนสะพานหรือมองดูต้นไม้
ที่ไหนเจอป้าย
เจอ
ถ่ายรูปไว้
ถ่ายรูปไว้
และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ดๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับ อยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม
วันหนึ่งถูกลอตเตอรี่3คนบินไปต่างประเทศเลยเช่าโรงแรมชั้นสูงที่สุดก็เอาของไปเก็บขากลับก็ลงลิฟต์มา
อ่า อ่า
ก็ไปเที่ยวข้างนอกเมาปิบกันมาเลยที่โรงแรมไฟดับอยู่สูงชั้น100 กว่าเดินอ้วกไหมล่ะก็เลยคุยกัน3คนเอางี้เล่านิทานคนละ30ชั้น
อ่า
3เรื่องก็เดี๋ยวก็ถึงแล้วไอ้คนแรกเล่าเรื่องแรกจบที่ชั้น30ไอ้คนที่2เล่าจบชั้น60ไอ้คนที่3บอกเฮ้ยมึงเล่าสิถึงตามึงแล้วบอกกูไม่อยากเล่าเล่ามาเถอะหน้าเล่าเลยกูลืมกุญแจอยู่ชั้นล่าง วันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ศักดาครับขอบคุณครับผม